สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมจักรพันธ์ยมจินดา
และดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสนามเป้าข่าวเที่ยงเวลาข่าวของคุณผู้ชมกับข่าวทันเหตุการณ์และตรงไปตรงมา
รวมถึงบันเทิงมื้อเที่ยงกับคุณเอิร์กพรหมพรวันนี้นะคะคุณโกโก้ผู้จัดการส่วนตัวของดาราหลายๆท่านที่ตอนนี้ดังกว่าดาราแล้วนะคะวันนี้จะออกมาแฉคู่รักลวงโลกจะแฉมากมายขนาดไหนต้องติดตามส่วน เอส เอ็ม เอส ของเรา สี่ห้าห้าสองศูนย์ศูนย์หก นะคะคุณผู้ชมยังสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นหรือว่าแจ้งข่าวด่วนเข้ามาก็ได้ค่ะ
ประเด็นข่าวสำคัญวันนี้มีอะไรบ้างนั้นเชิญไปติดตามได้เลยครับ
จับตาประชุมสภาวันนี้เฉลิมเตรียมยื่นกระทู้สดถามประเด็นร้อนกับนายก วิปสองฝ่ายเห็นพร้อมอภิปรายสี่วันเตรียมยื่นชัย ประจวบแล้งหนักเจ้าหน้าที่รัฐเร่งทำฝนหลวงช่วยชาวบ้านเกษตรกรให้พ้นวิกฤตภัยแล้ง ไข่ม้าขาดตลาดจอขยับราคาหลังผลผลิตน้อยลงสองล้านฟองต่อวันส่วนสินค้าสองร้อยกว่าชนิดจอปรับราคาขึ้นบันเทิงมื้อเที่ยงสัมภาษณ์ล้วงลึกโกโก้นักปั้นชื่อดังแฉคู่รักลวงโลกอยู่กินกันตั้งแต่ม สาม อีกทั้งฝ่ายหญิงเคยฮุบเงินแม่แฟนเป็นจำนวนร่วมแสนทั้งหมดนี้ในสนามเป้าข่าวเที่ยง
เราไปดูการประชุมสภากันก่อนนะครับวันนี้มีการตั้งกระทู้ถามสดทั้งถามท่านนายกรัฐมนตรีถามรัฐมนตรีหลายกระทู้แล้วก็มีการพิจารณาต่อเนื่องเกี่ยวกับกฎหมายร่างกฎหมายการชุมนุมสาธารณะเราจะไปดูการรายงานของคุณจันทร์สถาพรขัตติสรผู้สื่อข่าวททบห้าจากสภาเชิญครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณจักรพันธ์คุณปาจรีค่ะวันนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันค่ะว่าไม่วิตกการนัดรับประทานอาหารร่วมระหว่างแกนนำพรรคภูมิใจไทยและพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะพร้อมยืนยันว่ายังทำงานร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลได้เป็นอย่างดีค่ะ นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการที่พรรคภูมิใจไทยและพรรคชาติไทยพัฒนานัดรับประทานอาหารร่วมกันในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้จะเป็นเรื่องของการจับมือทางการเมืองเพื่อให้มีอำนาจต่อรองมากขึ้นในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชนและถือเป็นเรื่องธรรมดาแต่มั่นใจว่าสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ดำเนินการมาตลอดที่เป็นรัฐบาลเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เป็นรูปธรรมพร้อมยืนยันการทำงานกับพรรคร่วมรัฐบาลยังเป็นไปด้วยดีค่ะ
ก็ก็ได้ทานข้าวด้วยกันนะครับ
มันจะเหมือนกับว่าเขาจับมือกันเพื่อต่อรอง
ไม่เลยฮะก็เป็นแต่ละพรรคการเมืองเขาก็มีสิทธิ์นะครับที่จะที่จะปรึกษาหารือกันที่จะพูดคุยกันหรือจะจับมือกันเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรอำนาจต่อรองก็จะอยู่ที่คะแนนเสียงที่ประชาชนให้มาครับ
ด้านนายโสพลสารามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยืนยันว่าการนัดรับประทานอาหารดังกล่าวเป็นการนัดพบตามประสาคนรู้ใจไม่มีนัยยะทางการเมืองแต่ยอมรับเรื่องการเมืองไม่มีอะไรแน่นอน
ไม่มีไม่มียังก็พูดไม่ใช่พูดเล่น คนรู้ใจกินข้าวไม่ใช่พูดเล่นเป็นเรื่องจริงนะครับก็ คุยกันทุกเรื่องที่ทำงานร่วมกัน สองพรรคเขาก็คุยกันอยู่แล้ว
ก็รู้ใจแค่สองพรรคประชาธิปัตย์ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ใช่รู้ใจแค่สองพรรค ไปร่วมเขา นะ
เก้าโมงครึ่ง
ก็สื่อค่อยดูกันแล้วกันว่า มันควรจะไปหรือมันควรจะหยุด ครับผมผมก็ต้อง
จากอายุมากแล้วส่วนเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่วิปรัฐบาลและวิปฝ่ายค้านเห็นตรงกันที่จะขอขยายระยะเวลาอภิปราย ไม่ไว้วางใจเป็นสี่วันคือวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบแปดมีนาคมนั้นประธานสภากล่าวว่าขณะนี้ต้องยึดระเบียบวาระเดิมที่ได้แจ้งไปแล้วที่ให้อภิปรายสามวันคือวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบเจ็ดมีนาคมแต่หากจะมีการขยายเวลาออกไปก็ไม่ขัดข้องโดยต้องพิจารณาจากจำนวนผู้อภิปรายและเนื้อหาในการอภิปรายเป็นหลักโดยขณะนี้มีผู้แสดงความจำนงขออภิปรายจำนวนหนึ่งร้อยสิบเก้าคน ด้านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงประธานสสพรรคเพื่อไทยเห็นด้วยกับการขยายเวลาอภิปรายแต่มองว่าควรอภิปรายเพียง สองถึงสาม เรื่องหากมีข้อมูลน่าเชื่อถือส่วนความชัดเจนว่าจะร่วมอภิปรายหรือไม่นั้นขณะนี้ยังไม่ได้มีการหารือกับนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าทีมอภิปรายแต่ก็ได้เตรียมพร้อมข้อมูลที่จะอภิปรายแล้วโดยมั่นใจในข้อมูลว่าจะสามารถล้มรัฐบาลได้
เวลา มันจะน็อกกัน เรื่องสองเรื่อง ผมไม่ได้ขัดข้องอะไร ก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะวันนี้เนี่ย พรรคยังไม่ได้มอบให้ผมเป็นตัวหลักในการอภิปราย เป็นฟุตบอลก็เรียกว่าอยู่ทีมสำรองอยู่ขอบสนามแต่ไม่ได้บาดเจ็บ ฟิตร่างกายพร้อม ลงเตะ ถ้าพรรคมอบหมายผม ลงมาก็ซันโวเลย ได้เสียประตูเนี้ย
ขณะที่การประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้นายภราดรปริศนานันทกุลถามกระทู้ถามสดนายกรัฐมนตรีนโยบายการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำซึ่งนางพรทิวานาคาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ชี้แจงว่ารัฐบาลได้ออกห้ามาตรการเพื่อพยุงราคาไม่ให้ต่ำมากเกินไปและตั้งโต๊ะรับซื้อในพื้นที่ต่างๆซึ่งที่ผ่านมาก็เห็นชอบในคณะกรรมการกขชและที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วและขณะนี้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงก็กำลังกระทู้ถามสดนายกรัฐมนตรีกรณีที่นำเงินไปลงทุนในบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่อาคารรัฐสภาแห่งนี้ช่วงนี้กลับทางสถานีค่ะ
ขอบคุณครับคุณจันทร์สถาพรครับที่ฟังคุณเฉลิมเมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่าคือเหมือนนานี่นะคือยังไม่บาดเจ็บ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
เมื่อคราวที่แล้วนานี่โดนคาราเกอร์ถีบเข้าไปจนน่อง
ค่ะ
น่องถลอก เอาไปดูคุณอดิศรเพียงเกษมอบตัว
ใช่ค่ะ เมื่อช่วงสายๆของวันนี้นะคะคุณอดิศรเพียงเกตเข้ามอบตัวแล้วโดยผู้ที่พาไปก็คือคุณวัฒนาเมืองสุขอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นั่นเองนะคะโดยตอนที่พาไปก็มีการคาดการณ์กันไว้ว่าน่าจะได้ประกันตัวปรากฏว่าเวลา สิบนาฬิกาค่ะได้รับการประกันตัวจริงๆนะคะและคุณอดิศรเพียงเกตก็ฝากเชิญชวนบรรดาเพื่อนแกนนำนปชที่ยังหลบหนีขณะนี้ด้วยนะคะให้เข้ามอบตัวกันเถอะนะคะซึ่งวันนี้เมื่อช่วงเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะหลังจากคุณวัฒนาเมืองสุขก็ได้นำตัวคุณอดิศรเพียงเกตซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีก่อการร้ายเข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสืบสวน ดี เอส ไอ นะคะทันทีที่เดินทางมาถึงเจ้าหน้าที่ก็นำตัวคุณอดิศรเข้าไปพบกับคุณธาริศเพ็งดิตอธิบดี ดี เอส ไอ ทันทีหลังจากพบกับท่านอธิบดีแล้วนะคะก็ลงมาสอบปากคำกับพนักงานสอบสวนที่สำนักคดีอาญาพิเศษในตอนนั้นที่ยังไม่ทราบว่าจะมีการประกันตัวก็คาดกันว่าน่าจะได้รับการประกันตัวในวงเงินเดียวกับเจ็ดแกนนำที่ได้ประกันตัวไปก่อนหน้านี้ก็คือ หกแสน บาทแล้วก็เป็นไปตามนั้นนะคะซึ่งในส่วนของคุณธาริศเพ็งดิตอธิบดีกรมสืบสวน ดี เอส ไอ นะคะก็ได้เปิดเผยว่าการที่นปชจะมีการชุมนุมใหญ่ในวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในทางการข่าวของ ดี เอส ไอ เองก็มีความเป็นห่วงว่าการชุมนุมครั้งนี้อาจจะยืดยาวเหมือนกับที่เคยเป็นนะคะแล้วก็ที่น่ากลัวก็คือมันอาจจะมีความวุ่นวายปั่นป่วนจากมือที่สามได้แต่ว่า ดี เอส ไอ ขณะนี้ก็เฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิดแล้ว
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีแดงจากบางซื่อไปตลิ่งชัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำท่าจะมีปัญหา
ค่ะทำท่าจะเช้านะคะ
รวมทั้งเรื่องปมภาษีบุหรี่ด้วยเราพักสักครู่ก่อน
นี่ก็เช้าเหมือนกันสักครู่ค่ะ